สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ ในรายการเสิร์ฟความสวยกับคุณหมอดาริน ดิฉันแพทย์หญิงดารินม่วงไทยศัลยแพทย์ตกแต่งประจำ The SiB Clinic นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นร้อนแรงที่ทุกคนแบบต้องอินเทรนด์นะคะ จะเสริมหน้าอกทั้งทีต้องดูก่อนว่าซิลิโคนอันไหนอยู่ใน กระแสบ้างนะคะ หมอบอกเลยว่าถ้าเป็น The SiB Clinic เราใช้อยู่ 2 ยี่ห้อ Mentor กับ Motiva นะคะ Mentor มี 2 รุ่นแล้วนะคะ มีรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่นะคะ แต่ละรุ่นเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันบ้างนิดหน่อยนะคะ รุ่นใหม่เนี่ยผิวเขาจะค่อนข้าง ผิวจะค่อนข้างบาง เนื้อเจลจะนิ่มขึ้นนะคะ มีการปรับทรงให้เน้นความเนินหรือความอิ่มของตัวซิลิโคนมากขึ้นนะคะ รุ่นเก่าก็จะเน้นความเป็นธรรมชาติ เน้นความชิดนะคะ เน้นจริงๆนะโดยส่วนตัวหมอชอบรุ่นเก่าทรงมันค่อนข้างสวยนะคะ แต่ถ้าเกิดคนที่แบบอยากเน้นเนินหน้าอกต้องเป็น Mentor รุ่นใหม่ Extra Gel นะคะ เนื้อเจลจะนิ่มมากเปลือกบางใส่ง่ายแผลเล็กนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ค่ะ ก็จะเป็นตัว Motiva นะคะ จริงๆ2ตัวเขาจะมีความแตกต่างกันอยู่บ้าง Motiva ก็จะเน้นเนินเหมือนกันค่ะ จะใกล้ๆเคียงกับ Mentor รุ่นใหม่นะคะ เน้นความอิ่มของทรง เน้นเขาเรียก upper pole fullness ก็คือความเนินหรือความอิ่มของทรง จะเหมาะกับ 2 ตัวนี้จะเหมาะกับคนที่ฐานตัวเล็กๆ แล้วก็อยากได้ความพุ่งมากๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญแผลเล็กค่ะ Motiva นี่ก็แผลเล็กยัดง่าย ซิลิโคนมีความคงตัวสูง ยืดหยุ่นสูง เป็น 3 ตัวที่ หมอแนะนำนะคะ Motiva เขาก็จะมี 2 รุ่น รุ่น Progressive กับรุ่น Ergonomic นะคะ ถ้าเป็นมีชิปก็ต้องเป็น Ergonomic นะคะ เป็น 4 ตัวที่เราใช้กันอยู่ใน The SiB Clinic ค่ะ